สวัสดีค่ะ ป้ากาญจน์จากช่องการการ์เด้นโรสนะคะ วังน้ำเขียวฝนตก สองวันติดแล้วค่ะ ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ ดูสภาพกุหลาบป้ากาญจน์สิคะ นี่ค่ะ โอ้โห แต่ละต้นนะคะ คอหักคอตกกันหมดเลยค่ะ ป้ากาญจน์เนี่ยเมื่อวานนี้นะคะ ป้ากาญจน์ก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าฝนตกแล้วสภาพกุหลาบป้ากาญจน์เนี่ย โดนลมบ้าง โดนน้ำฝนบ้างกระหน่ำนะคะ กิ่งก้านที่ เขายาวๆนะคะ เขาก็หักลงค่ะ ไม่ใช่หักค่ะ เขาโน้มลงค่ะ ปลายยอดนี่จะถึงพื้นดินเลยนะคะ ป้ากาญจน์ก็เลยต้องเอาไม้ไผ่มาเหลาค่ะ มาเหลาแล้วก็เอาไปทำค้างให้เขา เมื่อวานทำงานทั้งวันเลยค่ะ ฝนก็ตกทั้งวันนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบดอกนี้ดูสิคะ น้องกลีบหนามากค่ะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ เป็นทีโรสค่ะ โอ้ ดูสิคะ ยอดของใบไม้แต่ละ ต้นนะคะ นี่ค่ะ ออโต้เลนินของป้ากาญจน์ กำลังตั้งช่อขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นดอกมีเป็นดอกเป็นพวงนะคะ นี่ถ้าลำต้นเขาใหญ่นะคะ เขาจะสวยมากค่ะ นี่ค่ะ น้องๆคะ เพื่อนๆคะ วันนี้ป้ากาญจน์จะบอกว่า อากาศวังน้ำเขียว สิบหก องศาค่ะ หนาวค่ะ ป้ากาญจน์ต้องไปรื้อเอาเสื้อกันหนาว มาใส่เลยนะคะ หนาวเย็นค่ะ แล้วก็ต้องต้มน้ำอุ่นเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ป้ากาญจน์รู้สึกตากฝนเนาะ พอตากฝนละอองฝนนะคะ มันก็ทำให้เราเป็นหวัดได้เนาะ อายุมากแล้ว ก็คิดว่าตัวเองอายุยังน้อยๆอยู่ ก็ทำงานทั้งวันเลยค่ะ นี่ค่ะ มูนสโตนของป้า คอหักคอห้อยหมดเลยนะคะ เมื่อวานนี้ป้ากาญจน์ตัดดอกกุหลาบได้ประมาณเกือบจะเข่งนึงแล้วค่ะ เอาไป ล้างน้ำแล้วก็ตากแดดนะคะ เอากลีบของมะเขานะคะ เอามาไว้ผสมกับ ดินนะคะ เอาไว้ให้ดินของกุหลาบของป้าเนี่ยมันร่วนซุยเนาะ กลีบกุหลาบเอาตากแดดแห้งๆนะคะ แล้วก็เอามาปั่นค่ะ มาปั่นผสมกับเปลือกไข่ ผสมกับ เอ่อ ใบไม้ปุ๋ยแกบขี้ไก่ค่ะนะคะ มีน้องๆถามว่าแกบขี้ไก่ในกรุงเทพนะคะ หาซื้อที่ไหนเนาะ ป้าการว่า น่าจะเป็น ในตลาดต้นไม้นั่นแหละค่ะ ที่เขาขายดิน ขายดินถุง ขาย เอ่อ พวกเพอร์ไลท์ ขายอะไรนี่แหละค่ะ เกี่ยวกับ อุปกรณ์เครื่องปลูกต้นไม้ต่างๆเนี่ยค่ะ ลองถามดูนะคะ ป้าการก็เป็นคนต่างจังหวัดเนาะ ป้าการก็ไม่รู้แหล่ง คงจะหาซื้อยากอย่างน้องว่าจริงๆแล้ว เพราะว่าถ้าไม่รู้สถานที่ไม่รู้แหล่งนี่ กรุงเทพมันก็กว้างเนาะ แล้วก็แออัด ดูสิคะ ป้าการพูดไปเสียงของป้าการนะคะ สั่นเลยค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวค่ะ นะคะ ตอนนี้หนาวมากเลย นี่ค่ะ ป้าการเอา นี่ค่ะ ป้ากาญจน์จะบอกนะคะ ฝนตกพื้นดินแฉะเลยนะคะ ต้นกุหลาบป้ากาญจน์แต่ละต้นนะคะ ดอกก็ร่วงใบก็ร่วงค่ะ ป้ากาญจน์ก็เลยยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ทำเลยนะคะ วันนี้ แต่สิ่งที่ป้ากาญจน์ทำเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ ป้ากาญจน์เอา เอาไม้มาค้ำค่ะ ไปเหลาไม้นะคะ ไม้ไผ่พอดี เอ่อ บ้านป้ากาญจน์นะคะ มีกอไผ่อยู่เนาะ ป้ากาญจน์ก็เซฟตรงนี้ไปได้นะคะ คือเอาอุปกรณ์เอาวัสดุที่เราหาได้ในท้องถิ่นเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปลงทุนซื้อเหล็กซื้ออะไร เราจะซื้อในสิ่งที่เราทำไม่ได้นะคะ สิ่งไหนที่เราทำได้ สิ่งไหนที่เราสามารถหาได้โดยตัวเอง มันก็เป็นการเซฟกระเป๋าตังค์ด้วยนะคะ ดูสิคะ ดูลมสิคะ พายุค่ะ เป็นพายุฤดูร้อนเนาะ ทำให้วังน้ำเขียวเนี่ยค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ ดูสิคะ ป้ากาญจน์หนาวมากเลยค่ะ โอ้โห เห็นไหมน้องๆคะ พออายุมากแล้วนะคะ เลือดลมในร่างกายเราเนี่ย ป้ากาญจน์ว่านะ มันน้อยลงค่ะ มันไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนเนาะ เด็กๆเนี่ยเลี้ยงมาก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่คนแก่เนี่ยยิ่งเลี้ยงก็ยิ่งหง่อม ยิ่งแก่ ยิ่งชราไปทุกวันนะคะ ฉะนั้น คนที่มีอายุอย่างป้ากาญจน์แล้วเนี่ย ต้องพยายามดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพนะคะ จะได้อยู่กับลูกหลานแล้วก็ เอ่อ เป็นเพื่อนให้ลูกไปนานๆเนาะ ก็ไม่รู้นะคะว่า เออ เราเป็นคนอายุมากแล้วเนี่ย จะเป็นภาระของเขาหรือเปล่า แต่ป้ากาญจน์จะบอกนะคะ ขำๆตอนช่วงปีใหม่เนาะ ญาติพี่น้องป้ากาญจน์มากันเกือบยี่สิบคนแล้วเนาะ ก็มากินข้าวกินตั้งวงกันนะเนาะ เด็กวัยรุ่น คนอายุมากก็คุยกัน เอ่อ เด็กๆเขาก็นั่งดื่มกัน แล้วก็คุยกันเรื่อง เอ่อ สภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้ เอ่อ หลานชายก็เป็นนักการตลาดนะคะ ก็ขายของขายอะไรได้ปีนึง เป็นร้อยๆล้านเลยนะคะ เขาเป็นนักพูดที่เก่งมากนะคะ หลานชายเก่งมากเลย เขาเรียนจบบัญชีมานะคะ น้องๆ เรียนจบเอกบัญชีมา ช่วงปีแรกๆนะ เดี๋ยวป้ากาญจน์เล่าให้ฟังเนาะ หลานชายเนี่ยเป็นเด็กน่ารักมากเลย หน้าตาดีหล่อนะคะ เหมือนเวียกลวัฒน์อะไรอย่างนั้นนะคะ <coughs> พอเขาเรียนจบมานะคะ ก็จบบัญชีเนาะ จบบัญชีมหาวิทยาลัยในกรุงเทพนั่นแหละค่ะ มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังเนาะ แม่เขาก็พยายามส่งลูกชายเรียน เพราะเป็นลูกชายคนเดียว พอส่งไปเรียน เอ่อ เขาจบเอกบัญชี ช่วงแรกๆนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อปีไหนล่ะ เมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วเนาะ เขาทำงานในเงินเดือน แปดพัน บาทค่ะ เขาก็ทำงานบัญชีเนาะ เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าน้าครับ ผมน่ะทำงานนั่งโต๊ะ ทำบัญชีเกี่ยวกับตัวเลข เขาบอกว่าชีวิตเขานิ่งมากเลยค่ะ ไม่มีความสุข ซึ่งตอนเด็กๆที่เราเลี้ยงเขามาที่ดูแลเขามาใกล้ชิดมานะคะ เขาก็ไม่ใช่เป็นเด็กช่างพูดนะคะ ก็เป็นเด็กนิ่งๆ มีสมาธิตั้งใจเรียนเรียนหนังสือดี มีความเอ่อกตัญญูมากเลยค่ะ หลานชายคนนี้นะคะ มีความกตัญญูกับพ่อแม่กับญาติพี่น้องทุกคนเลยค่ะ เป็นคนที่มีอารมณ์ดี เป็นคนที่ครับค่ะครับ ไม่เคยเถียงแม่ ไม่เคยพูดให้แม่ช้ำอกช้ำใจเลยนะคะ ให้เงินเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นนะคะ ไม่เคยขอเพิ่ม เมื่อก่อนนะคะ การเรียนอยู่ในกรุงเทพเนาะ อย่างน้อยเดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็ต้องได้เดือนละห้าพันแหละ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนาะ ไหนจะค่าหอไปอยู่หอรวมกับเพื่อน ไหนจะค่าหอค่ากินค่ารถไปมหาวิทยาลัยค่าเรียนค่าอะไรสารพัดนะคะ อยู่ในห้าพันนั่นแหละค่ะ เขาก็ไม่เคยแม่เขาตั้งให้ห้าพันเขาก็อยู่ห้าพันนั่นแหละค่ะ พอไม่พอไม่รู้ รู้แต่ว่าเขาไม่เคยขอเพิ่มเลย แล้วเขาก็มีเพื่อนดีด้วยค่ะ เพื่อนก็เอื้อเฟื้อแบ่งปันนะคะ มีอะไรก็เอื้อเฟื้อแบ่งปัน ใครบอกว่าเพื่อนไม่สำคัญนะคะ เพื่อนเนี่ยค่ะ คือตัวแปรในชีวิตเลยแหละ อยู่กับเพื่อน ถ้าเจอเพื่อนดีนะคะ เจอเพื่อนดี เพื่อนเอื้อเฟื้อ เพื่อนที่รักเพื่อนจริงๆนะคะ เห็น เอ่อ ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือกันนะคะ ทุกวันนี้เขาก็ยังคบกันอยู่ค่ะ ห่างเจอกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเขาก็ยังคบยังไปหามาหาสู่กันอยู่นะคะ ก็เป็น เอ่อ เพื่อนฝูงกันที่ เอ่อ น่ารักมากนะคะ ช่วยเหลือกัน นี่ค่ะ เรดบาคาร่าของป้านะคะ ติดดอกตูมทนนาน เจ็ดวันแล้วค่ะ ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ นะคะ ป้ากาญจน์หนาวมากเลยนะคะ โอ้โห วันนี้อากาศเย็นมากค่ะ เย็นมากเลย เหมาะแก่การนอนห่มผ้านวมค่ะ อุ้ย หน้าร้อนบ้าอะไรเนี่ย อุ้ย ตายแล้วขอโทษค่ะ หน้าร้อนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทำไมมันช่างหนาวอย่างนี้ อากาศ โอ้โห ประเทศไทยเรานี่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ ภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนี่ ดูค่ะ มองเคอของป้าดูสิคะ แต่ละดอกโดนฝนกระหน่ำ โอ้โห กระหน่ำ summer sale เลยนะคะ ดอกเขานะคะ บานได้แค่นี้จริงๆค่ะ กุหลาบป้ากาญจน์ มองคือป้ากาญจน์ สังเกตดูนะคะ นี่ค่ะ บานสุดคือดอกนี้นะคะ แล้วก็เย้มๆค่ะ แค่นั้นเองค่ะ นะคะ เย้มๆ นี่ค่ะ ดอกไหนบานก็จะดูดีหน่อย แต่ดอกนี่ ดอกใหญ่ ฟอร์มดอกได้เลยนะคะ ตอนซื้อมาใหม่ๆ เอ่อ ดอกสั้นๆนะคะ กลีบสั้นๆ บางๆ ป้ากาญจน์ยังว่า เอ๊ะ มันต้นอะไร มันดอกอะไร เพราะว่าแต่ก่อนยังไม่รู้ชื่อเนาะ เดี๋ยวนี้ดูสิคะ เขาก็แตกกิ่งแตกก้านนะคะ ป้ากาญจน์จะเอาขึ้นซุ้มนี่แหละค่ะ โอ้โห มันหนาวมากเลยนะคะ น้องๆคะ วันนี้อากาศหนาวมากค่ะ สิบหก องศานะคะ แล้วป้ากาญจน์จะบอกนะคะ ไอ้โทรศัพท์เนี่ยค่ะ ต่างค่ายก็ต่างองศาค่ะ เขาตั้งมายังไงก็ไม่รู้นะ iPhone ก็จะถ้าเป็น iPhone นะคะ ก็จะอุณหภูมิจะมากกว่าค่ายอื่นๆ สององศาค่ะ ถ้าค่ายอื่นๆนะคะ อย่าง Oppo อย่าง Samsung นะคะ ก็จะลดลงประมาณ สอง องศาค่ะ น้อยกว่า iPhone เออ ป้ากาญจน์ก็แปลกเนาะ ว่าทำไมอุณหภูมิมันไม่เท่ากัน เขาตั้งมาแบบไหน เราไอ้เรื่องพวกนี้เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ เราก็แค่ซื้อมาใช้แล้วเราก็ เออดูแลไปค่ะ น้องๆคะ หลานชายป้านะคะ จากที่เขานั่งทำงานเมื่อก่อนเนาะไปเช่าบ้านอยู่ เช่าหออยู่ เวลาฝนตกมาน้ำท่วมนะคะ หลานชายเล่าให้ฟังว่า รู้ไหมครับน้าผมน่ะ เดินลุยน้ำกลับเข้าหอพัก ทุกวันเลย ถ้าวันไหนฝนตกตั้งเขามาเนี่ยนะคะ หลานชายเนี่ยจะลำบากมากเลยค่ะ ทีนี้พอโตมาชีวิตพลิกผันค่ะ มีหัวหน้างานคนหนึ่งค่ะ เข้ามาชวน เขาคงจะหาลูกน้องนั่นแหละค่ะ มาชวนว่าไปไหมล่ะ ไปทำงานด้วยกันเนาะหลานชายก็มาปรึกษาแม่เนาะแม่ก็เล่าให้น้าฟังว่า เออ เนี่ยเขาชวนหลานไปทำงานการตลาด ทีนี้แล้วป้าว่าไงล่ะ พี่สาวก็บอกว่า ป้าก็บอกว่าลองดูลูกถ้าการนั่งทำงานอยู่กับที่ทำให้เราไม่มีความสุขทำให้เราไม่ได้พบปะผู้คนอยู่แต่กับตัวเลขเอ่อลูกชายคนเดียวเนาะป้าก็เลยบอกว่า คิดเอาลูกตัดสินใจเอา ถ้าคิดว่าหนูจะไปทางไหนได้หนูไปเลยลูกแม่เขาก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ หลานชายก็ตัดสินใจค่ะ ออกจากโต๊ะลุกจากโต๊ะบัญชีค่ะ ไปทำการตลาดค่ะ ไปขายของเนาะสมัยแต่ก่อนก็เป็นเซลแมนเนาะสมัยนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะเซลแมนหรือเปล่าไม่รู้เนาะมันก็นานมาแล้วเนาะสมัยโบราณคำโบราณค่ะเอ่อเรียกว่าเซลแมนแต่ตอนนี้นะคะ หลานชายนะคะเขาทำงานทะลุเป้าค่ะเขาก็ยังอยู่ในระดับสูงๆค่ะ แล้วปีหนึ่งนะคะ หลานชายคนเดียวนะคะ สามารถขายของนะคะ ขายของที่บริษัทเขานะคะ ได้ปีละสามสี่ร้อยล้านเลยนะคะป้ากาญจน์ยังโอ้โหปรบมือให้เลยค่ะ หลานชายเนี่ยจะเป็นคนที่พูด พูดน่ารักมากเลยค่ะเขาจะเป็นคนนิสัย เอ่อถ่อมตนอ่อนน้อมค่ะสัมมาคารวะนี่เขามีอยู่ติดตัวตลอด พูดจานะไม่มีว่าไม่มีครับไม่มีผมนะคะเขาจะพูดแทนตัวผมครับตลอด ไม่มีคำหยาบเขาตั้งแต่อยู่กันมานะคะ ตอนนี้เขาอายุประมาณสี่สิบปีแล้วเนาะอยู่กันมาเนี่ยเขาไม่เคยได้ยินเขาพูดสบถคำหยาบออกมาจากปากเขาเลยค่ะ ป้าก็มาสอนป้ากาญจน์ก็มาสอนลูกนะคะ ว่าดูอย่างพี่เขาสิเห็นไหมเขาทำงานน่ะเขาพูดจาเขามีสัมมาคารวะอ่อนน้อมไปที่ไหน ใครๆก็ชอบไปที่ไหน ใครๆก็ชม แล้วเขาขายของได้ดีมากเลยค่ะ คือถ้าเขาลงถ้าเขาได้ตัดสินใจ ลงไปขายอะไรที่ไหนนะคะ ขายของที่เขาขายที่บริษัทเขาทำเนี่ยค่ะ ไปที่บริษัทไหน ไปที่ห้างไหน ไปที่ร้านไหนนะคะ ยอดสั่งซื้อมารัวๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เวลาเข้ามาเขาจะมาพักผ่อนมาเยี่ยมแม่เขาเนาะ แล้วเวลาปีใหม่ค่ะเขาจะมาหาป้ากาญจน์ทุกปีเลยค่ะเขาจะมีครอบครัวพาลูกพาอะไรมา เอ่อมาอยู่วังน้ำเขียวกับป้ากาญจน์นะคะ มานอนเนี่ยค่ะ มานอนมาทำกับข้าวกินกันคุยกันนะคะ เด็กๆเขาก็จะคุยกันเนาะ ดูสิคะลม พายุค่ะ ลมค่ะ อากาศนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ สิบหก องศานะคะ ยิ่งถ้ามีลมด้วยนี่ป้ากาญจน์ว่า สิบห้า องศานะคะ อู้ยมันหนาวจริงๆค่ะ น้องๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ โอ้โห ป้ากาญจน์หนาวมากเลยนะคะ แต่ก็อยากจะถ่ายคลิป กุหลาบโดนฝนกระหน่ำสองสามวันแล้วมันเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ หลานชายป้านะคะ เขาก็ประสบความสำเร็จนะคะ ขายของนะคะ ไปตรงไหนก็มีคนรัก มีลูกน้อง มีเพื่อน เอ่อ มีเจ้านายที่น่ารักมากเลยค่ะ เออ ป้ากาญจน์ว่าคนเราเนาะบางทีเรียนจบอย่างนี้มา เรียนจบการทำกับข้าวมา แต่ไปขาย ไปเป็นการตลาดก็ได้นะคะ คือบางที วิชาเรียนนะคะ เราเรียนมาเพื่อเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรแหละ อย่างเมื่อก่อนเนาะ ป้ากาญจน์นี่เรียนเลขไม่เก่งเลยนะคะ หัวสมองป้ากาญจน์นี่ซีกที่การคิดคำนวณนี่แย่มากเลยค่ะ ป้ากาญจน์ก็จะมี ด้านงานฝีมือมากกว่าค่ะ ป้ากาญจน์จะเป็นคนที่มีทักษะด้านงานฝีมืองานศิลปะนะคะ จะงานพวกนั้นนะคะ มันจะ เข้ามือเข้าทางป้ากาญจน์มากกว่า ป้ากาญจน์ก็จะเรียนรู้แบบนั้นทำคือคนที่ เอ่อชอบงานศิลปะนะคะ ชีวิตก็จะมีความสุขนะคะ จะไม่เครียดเห็นอะไรก็จะเป็นเอ่อสิ่งสวยงามเป็นธรรมชาติไปหมดนะคะ ไม่เหมือนกับพวกเรียนคณิตศาสตร์นะป้ากาญจน์ว่า อยู่กับอยู่แต่กับตัวเลขอยู่แต่กับการคิดคำนวณอะไรก็ต้อง เป๊ะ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 นะคะ ป้ากาญจน์ ว่ามันอะไรคนชีวิตคนเรามันจะ มันจะอะไรล่ะ ชีวิตคนเราทำไมมันจะต้องเอ่ออยู่ใน กฎระเบียบ เป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นเนาะแต่วิชาศิลปะนะคะมันเป็นวิชาที่ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อย่าบอกว่ารูปลูกเอ่อรูปรูปนี้น่ะ ไม่สวยไม่สวยตรงไหนต้องอธิบายให้ได้นะคะ ฉะนั้นเวลาป้ากาญจน์สอนเด็กๆเนี่ยป้ากาญจน์จะบอกเลยนะลูกว่า เออเนี่ย มันไม่ผิดนะลูก เราก็ดูเรามันก็จะมีหลักของมันเนาะการเรียนศิลปะมันก็จะมีหลักของมันมีองค์ประกอบ มีองค์ประกอบภาพ มีเส้นสายนะคะ มีสี มีเอ่อระดับสายตรงสายตาอะไรนะคะ มันก็จะมีหลายอย่างเนาะเราก็จะสอนเด็กๆไป เด็กๆเขาก็จะรับรู้ไป เวลาเรียนศิลปะนะคะ เด็กๆเขาจะยิ้มมีความสุขค่ะ สังเกตดูนะคะ ป้ากาญจน์ก็เหมือนกันค่ะ พอเราเรียนศิลปะ เราก็จะมีความเป็นเอ่อ อาร์ติสเนาะเป็นศิลปะคือทำอะไรก็เออดู ดูดูมันมีความสุขนะคะ มันไม่เคร่งเครียด มันไม่เอ่อจริงจังกับชีวิตมากมายนะคะ ชีวิตคนเราก็แค่นี้แหละค่ะน้องๆคะเพื่อนๆคะ ดูสิคะอากาศเย็นมากค่ะป้ากาญจน์นี่หนาวสั่นเลยนะคะ ขนาดใส่หมวกด้วยนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวสองชั้นเลย แล้วก็ผ้าพันคอด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้โห ป้ากาญจน์พามาดูนี่ค่ะ บริเวณ เอ่อ แปลงกุหลาบป้ากาญจน์นะคะ ก็มีใบร่วงหล่น มีดอกร่วงหล่นนะคะ มันแฉะมากค่ะป้ากาญจน์ก็เลยยังไม่ นี่ค่ะ ดูทางสิคะ ฝนตก เจิ่งนองนะคะ นี่ค่ะ บริเวณนะคะ ก็ทำต้องทำให้สะอาดค่ะ เดี๋ยวหน้าฝนแบบนี้นะคะ ฝนตกแบบนี้นี่ค่ะ ดูสิคะมะม่วง มะม่วงเบาค่ะ กินไม่หวาดไม่ไหว กินไม่ทันก็สุกค่ะ นะคะ สุกเสร็จก็ร่วงหล่นนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบป้ากาญจน์ โอ้โห สงสารน้องมากเลยนะคะ ดูอะนะคะ ดูสิคะ เขาบานทนบานนานจริงๆนะคะ มุงหมาด บานทนบานนานบานยาวนานมากเลยค่ะ ติดต้นอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่เอาออกไปไหน ไม่ตัดก็ไม่ไปไหนเลยนะคะ ดูสิคะ ดอกจะช้ำจะโชคยังไง ดอกจะดอกแย้มใหม่ ดอกใหม่ ก็ยังอยู่ทนทานค่ะ นะคะ มุงหมาดค่ะ อันนี้ก็ มอนสุโขทัยค่ะ ดูสิคะ ออกดอกเก่งนะคะ ออกดอกเก่ง ออกดอกสวยดูสิคะ แต่ละกิ่ง เริ่มติดดอกแล้วค่ะ เห็นไหมยอดที่มัน เอ่อ นี่ค่ะ ยอดที่มันแตกมาตามซอกใบนะคะ ตาที่อยู่ตามซอกใบนะคะ เราเพราะประการโน้มกิ่งเนาะ พอโน้มแล้วมันก็แตกออกมาค่ะ แล้วดอกออกมานะคะ แต่ละกิ่งนะคะ สามดอก สี่ดอกนะคะ ออกดอกเป็นกลุ่มนะคะ มอนสุโขทัยนะคะ สีชมพูบานเย็นสวยๆเลยค่ะ ดูสิคะ กุหลาบป้ากาญจน์ โอ้โห แต่ละดอกแต่ละช่อนะคะ ป้ากาญจน์นี่ กิ่งกระโดงก็พอต้นแข็งแรงนะคะ น้องๆกุหลาบนะคะ พอลำต้นแข็งแรงนะคะ เขาสะ เขาสะสมอาหารได้เยอะได้มากนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งแตกก้านออกมาเลยนะคะ กุหลาบป้ากาญจน์แต่ละกิ่งนะคะ ดูสิคะ ยอดยาว ป้ากาญจน์ต้องเอาไม้นะคะนี่ ต้องเอาไม้มาค้ำมาดึงมาลังเขาไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นโดน โดนลมพัดนะคะ เขาจะโอนเอ็นเนาะ แล้วกุหลาบพวกนี้นะคะ มีหนาม พอมีหนามแล้วนะคะ เวลาเขาโอนเอ็นพัด ลมพัดมานะคะ เขาก็จะเกาะกันค่ะ เกาะกันไม่เป็นระเบียบเลยนะคะ โมนาลิซาดูสิคะ ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ แล้วตอนนี้กำลังเยอะเลยค่ะ โมนาลิซากำลังติดช่อติดดอกเต็มเลยนะคะ ป้าการว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ กุหลาบป้ากาญจน์นี่จะออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกบันไดสวรรค์นะคะ เนาะ ดอกน้องใหญ่มากเลยค่ะ สามนิ้วเลยนะคะ นี่ ดูสิคะ ใหญ่มากเลยนะ แต่น้องช้ำหมดแล้ว เพราะว่าโดน โดนฝนนะคะ โดนฝนนะคะ ดูสิคะ ดอกหนามาก ใหญ่มากเลย อันนี้สามนิ้วครึ่งแล้วมั้งคะ นี่สี่นิ้วได้แล้วเนาะ ดูสิคะ นี่ค่ะ ดอกนี้ค่ะ อีกดอกนึงนะคะ ดูค่ะ น้องคะ ดูเขาตูมค่ะ ที่เขาตูมวันนั้นนะคะ ดูสิคะเขาบาน สีแดงนี่สวยงามมากเลยค่ะ กลีบดอกน้องซ้อนกัน เยอะมากเลยนะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ น้องๆคะ วันนี้นะคะป้ากาญจน์เออไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ อยากจะคุยกับน้องๆนานๆแต่อันนี้ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งค่ะ นะคะ กลีบบางมาก แต่ดอกนี้ค่ะ สู้ที่มันเป็น เอ่อ นี่ค่ะ ดูสิคะ ดอกหนาบานทนบานนานนะคะ จะดูมุมไหนก็สวยมากเลยค่ะ น้องๆค่ะ มองไปนะคะ กุหลาบป้ากาญจน์ยังเยอะเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ทอฟฟี่ป้ากาญจน์ ก็บานแล้วค่ะ สามสี่ดอกนะคะ นู่นค่ะ อันนั้นก็ Bishop Castle นะคะ Bishop Castle ค่ะ อันนี้มงหมาดนะคะ โอ้โห กุหลาบ ติดดอกติดช่อนะคะ จะมีทั้งยอดแดงยอดสีขาวนะคะ แล้วแต่กิ่งพันธุ์ของเขานะคะ แล้วแต่พันธุ์ของเขา เรา บางบางต้นก็ยอดสีแดงค่ะ บางต้นก็ยอดสีขาวเหลืองๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ กุหลาบนะคะ ถ้าแข็งแรงแล้วนะคะ ถ้าเราทำนุบำรุงเขาดูดูดีแล้วนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งก้านขึ้นมาค่ะ กิ่งนึงเนี่ยค่ะ ได้สามสี่กิ่งอย่างที่กับที่ป้ากาญจน์บอกเลยนะคะ นี่ค่ะ แตกกิ่งก้านออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเอ่อ คอนสแตนต์ค่ะ นี่ค่ะกำลังตั้งตูมแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสองสามวันก็บานแล้วค่ะ อันนี้แฟรงเกนพัมค่ะ ป้ากาญจน์ตัดไปแล้ว ดอกใหญ่ตัดไปแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบานใหญ่มากเลยนะคะ แล้วฝนตก พอฝนตกกระหน่ำนะ นี่ค่ะ อันนี้คือ โมนาลิซาค่ะ ดูสิคะ น้องๆคะ กิ่งใหญ่มากเลยนะคะ กิ่งนี่ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ น้องๆคะ เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ กุหลาบต้นนี้ค่ะ ดอกเป็นสีเหลืองค่ะ เป็นเหลืองๆนะคะ แล้วถึงเวลาพอบานมากๆ เขาก็จะเป็นแดงเป็นชมพูแซมเข้ามาค่ะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ต้นเก่าแล้วค่ะ ประมาณสองปีแล้วเนาะ กุหลาบพวกนี้เป็นต้นเก่า ที่ป้ากาญจน์มีกุหลาบเพิ่มขึ้น เพราะว่าซื้อมาเพิ่มนะคะ ซื้อมาเพิ่ม แล้วทีนี้ limit มันก็คงจะแค่นี้ละค่ะ อันนี้ชัวเอมานูเอลนะคะ ดูสิคะ ดอกนี้ดอกเดี่ยวค่ะ ดอกนี้มาจากกิ่งแขนงนะคะ ดอกยังไม่โตมากค่ะ นะคะ น้องๆคะ ดูแลสุขภาพนะคะ อย่าให้เจ็บให้ป่วยนะคะ ดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำอุ่นนะคะ ถ้าหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ต้มน้ำอุ่น เอาขิงมาทุบใส่นะคะ ทำให้โล่งคอดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบป้ากาญจน์ เมื่อวานนี้นะคะป้ากาญจน์เอาไม้มาทำยกเขาขึ้นนะคะ ไม่งั้นเขาก็ยอดเขาเนี่ยจะเลี่ยดินเลยนะคะ เลี่ยพื้นดินเลยนะป้ากาญจน์ก็ทำเอาค่ะ อันไหนที่มันจะดีกับสวนป้ากาญจน์นะคะ ลมก็พัดค่ะ นี่ค่ะ หนาวด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะต้องเข้าบ้านแล้วค่ะ กินน้ำอุ่นแล้วก็จะเข้าบ้านแล้ว วันนี้คงไม่ทำอะไรเกี่ยวกับข้างนอกแล้ว อยู่ในบ้านนะคะ วันนี้จะคงจะต้อง เอ่อ ดูแลบ้านช่องหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ลมพัดนะคะ บรรยากาศนะคะ โอ้โห ดู แล้วฝนก็โปรยมาค่ะ โปรยมานะคะ โปรยมาแบบต่อเนื่องเลยนะคะ โอ้โห พายุไม่รู้ว่าเข้ากี่วันนะคะนี่ กุหลาบป้ากาญจน์นี่เขาทนทานมาก ดู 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 Bishop Castle กิ่งนี้นะคะ น้องๆค่ะ นี่ค่ะ Bishop Castle กิ่งนี้ค่ะ ดูสิคะ ห้าหกดอกค่ะ ยอดนี้นะคะ เดี๋ยวป้ากาญจน์จะต้องไปหาเชือกมามัด กลัวเขาหักเนาะ พอลมพัดปั๊บกลัวเขาจะหัก โอ้ นี่ค่ะ ลมพัดค่ะ อุ้ย ดอกกุหลาบดอกนี้ค่ะ ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ สวยจังเลย นี่นะคะ น้องๆค่ะ ถ้าหน้าหนาวนะคะ ป้าว่าเขาจะสวยมากเลยค่ะ นะคะ น้องถ้ามีโอกาสหามาปลูกนะคะ น้องชื่อว่าบันไดสวรรค์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทย เอ้ย ภาษาไทยบันไดสวรรค์เนาะ แต่ภาษาอังกฤษไม่รู้อะไรชื่อยาวอยู่นะ มีอยู่สามประโยค สามท่อนเนาะ สามพยางค์ เดี๋ยวป้ากาญจน์จะต้องไปค้นค่ะ ไปค้นหาเนาะ อ่า นะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปป้า เอ่อ มีอะไรสงสัยอยากจะถาม อยากจะคุยกับป้ากาญจน์ก็ เอ่อ เม้นมานะคะ เขียนมาในคอมเมนต์เลยนะคะ ป้ากาญจน์ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราได้มารู้จักกันนี่ก็ถือว่า เอ่อ พระเจ้าสวรรค์บัญชามาแล้วนะคะ ให้เราได้มาเจอกันในคลิปนะ รู้จักกันมาได้คุยกันสนทนากันนะคะ จิตใจของคนเรานะคะ เมื่อมีการแบ่งปัน เอ่อ มีการ เอ่อ ดูแลกันนะคะ มันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ได้ซื้อหาเลยนะคะ เพียงแค่เราเปิดใจเนาะ เปิดใจให้กว้างขึ้นมานิดนึง เอ่อ มาต้อนรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ป้ากาญจน์ก็พร้อมที่จะตั้งใจทำงานต่อไปค่ะ ดูแลกุหลาบของป้ากาญจน์ แล้วก็ถ่ายคลิปสวยๆ ถ่ายดอกกุหลาบงามๆ หลายๆสายพันธุ์นะคะ เอามาให้น้องๆชื่นชมไปพร้อมๆกับป้ากาญจน์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เอ่อช่วยกด ที่ช่วยกดไลค์กดติดตามป้ากาญจน์นะคะ ใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะ น้องๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปของป้ากาญจน์มีประโยชน์ในการปลูกกุหลาบในการดูแลกุหลาบ แล้วก็มีทักษะในการพูดคุยกันนะคะ ป้ากาญจน์อาจจะพูดถูกบ้างผิดบ้างนะคะ พูดติดติดขัดขัดบ้าง ก็ให้อภัยกันเนาะเพราะว่าอายุมากแล้ววันนี้อากาศหนาวด้วยค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ พูดไปจะติดสั่นๆด้วยซ้ำไปเนาะ ขอบคุณน้องๆมากนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ